แต่งตัวหล่อจังเลย น้องเล็กคุณกำลังตื่นเหรอครับ แต่งตัวหล่อจังเลยใครทำใครใส่เสื้อให้ ฮะ ใครใส่เสื้อให้ครับ ใครใส่เสื้อให้ครับไหนดูดิ แม่ใส่ให้เหรอ หนูเล็ก หนูเล็ก แม่ใส่เสื้อให้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะลูกไม่ร้อนเหรอครับ ไม่เปิดพัดลมด้วย หมาตัวน้อยๆหมาตัวน้อยๆ แกเข้ามาดูหนูเล็กทำอะไร นั่งตักยายเลยเหรอ นั่งตักยายเลยเหรอครับ แต่คุณ โอ้ยทำไมไม่อยู่เป็นที่แล้วลูกเอ้ย ทำไมไม่อยู่เป็นที่ ร้อนเหมือนกันนะอยู่ในนี้ เล็กคุณเล็กคุณ แอว แอวแอว อะไรดังก๊อก แม่แอบมองเหรอ แม่แอบมองแรคคูนเหรอครับ แม่ช่องอยู่นะ เห็นไหม แม่ช่องอยู่ แม่ช่องแรคคุณอยู่ เสียงอะไรร้อง น้องแซลมอน น้องแซลมอนจะเข้า เปิดให้น้องเข้าไหม ฮะ แล้วคุณจะให้น้องเข้ามาไหม <laughs> เปิดไหมครับ แม็กจะให้น้องเข้ามาไหมลูกฮะ ฮะฮะ เจ้าแม็กเจ้าแม็กมันร้องยังไง ร้องเสียงอะไรน้องแซลมอนมันร้องเสียงอะไร แล้วคุณรู้ภาษาไหมฮะ รู้ภาษามันไหม แล้วคุณร้องเงาเงาเงา น้องมอนมันร้องแบ๊ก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  ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยแล้วเล่นด้วยกันทุกวันเลย เล่นด้วยกันก็ได้เนาะ เนาะเนาะ ฟังรู้เรื่องไหมและคุณ ฮะ ทำไมมันไม่อยู่เป็นที่เลย ให้ยายถ่ายดีๆไม่ได้เหรอนั่งลง มอนมันเงียบแล้ว น้องเล็กคุณ ไหน แล็ก แล็กรู้จักชื่อแล้วเนาะ เรียกแล็ก มาลิฟเลยเหรอ หืม หืมหืม เกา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  น้องเล็กคุณเล็กคุณ แม่ใส่เสื้อให้ไปตั้งแต่เช้าเลยเหรอ หืมไม่ร้อนเหรอลูก ร้อนไหมครับ ให้ยายถอดไหม ให้ยายถอดไหมครับ ให้ยายถอดไหมครับ เขาอยู่ตัวเดียวในห้อง อยู่ตัวเดียวน้องไซมอนไม่ให้เข้ามาหรอกสกปรกอะไรนั่นน่ะ เขาไม่ได้ มีห้องส้วมเหมือน น้องแรคคูน มันร้องเหงาเหงาเหงาเอ้า อยากเข้ามาหา อยากเข้ามาหาพี่เหรอครับ ให้มันเข้าไหม ให้น้องเข้าไหมลูก เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรดัง ให้คุณเปิดไหม เปิดประตูไหม มันร้องเสียงดังข้างนอกมัน เปิดไหม เข้ามาเดี๋ยวมันก็ มาทำและคุณแรงเนาะ มันเล่นแรงเนาะ น้องมันเล่นแรง ไหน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  มันเงียบไปแล้ว น้องเงียบไปแล้ว น้องเงียบ เปิดไหมครับ จ้องแล้ว พี่อยากออกน้องอยากเข้า จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า